เพื่อบรรดาท่านทั้งหลายจะได้ศึกษาเพื่อการเว้น คือเว้นจากความชั่วและก็ประพฤติความดี จงอย่าเอาตัวอย่างภิกษุโกสัมพีเป็นสำคัญ ความตามพระบาลีมีอยู่ว่า องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเสด็จประทับยับยั้งสำราญอิริยาบถ ปรากฏว่าอยู่ในพระเชตวันมหาวิหาร ในคราวนั้นองค์สมเด็จพระพิชิตมาร ทรงปรารภภิกษุชาวเมืองโกสัมพี จึงได้ตรัสพระธรรมเทศนานี้ว่าปเรจนะวิชานันติเป็นต้น ความพิสดารมีอยู่ว่าภิกษุสองรูป คือพระวินัยธรหนึ่ง และพระธรรมกถึกหนึ่ง คำว่าพระวินัยธรนี่หมายความว่าอาจารย์ผู้สอนพระวินัย หรือว่าเป็นผู้ทรงพระวินัยมีความรู้ในด้านพระวินัยดี สำหรับพระธรรมกถึกก็คือพระนักเทศน์ ที่ในหนึ่งที่เราเรียกกันว่าธรรมธร ต่างองค์ต่างก็มีบริวารกันองค์ละ500 รูป อยู่ที่โคสิตารามใกล้เมืองโกสัมพี ในวันหนึ่งภิกษุทั้งสองรูปนั้น สำหรับพระธรรมกถึก ไปฐานก็คือไปส้วม สมัยก่อนส้วมของพระเขาเรียกฐาน ไปฐานแล้วเว้นน้ำชำระไว้ เหลือไว้ในภาชนะ หมายความว่าเวลาที่ถ่ายอุจจาระแล้วก็เอาน้ำมาชำระ ทีนี้น้ำมันเหลืออยู่ในกระโหลกหน่อยหนึ่ง แล้วก็ปล่อยไว้ที่ซุ้มสำหรับถ่ายนั้นแล้วก็เดินออกมา ต่อมาพระวินัยธรเข้าไปในซุ้มสำหรับจะถ่ายอุจจาระ เห็นน้ำในเข้าก็ออกมาถามพระธรรมกถึกว่า ท่านผู้มีอายุ ท่านน่ะเวลาที่ชำระแล้วน้ำเหลือไว้ในกะโหลกหน่อยหนึ่งใช่ไหม ท่านพระธรรมธรก็บอกว่าใช่ครับ ท่าน วินัยธร ที่นี่บอกว่านี่ท่านไม่รู้จักอาบัติหรือ ไอ้การที่เหลือน้ำชำระไว้ในขันหรือว่าในกะโหลกหน่อยหนึ่ง ในสถานีนั้นมันเป็นอาบัติ สำหรับพระธรรมติก็บอกว่าผมไม่ทราบครับ พระวินัยธรก็บอกว่านี่จงรู้ไว้นะ ว่าการทำอย่างนี้นะมันเป็นอาบัติ พระธรรมติบอกว่าถ้าอย่างนั้นแล้วก็ผมจะขอทำคืนครับ นี่หมายความว่าเมื่อรู้ตัวมีความผิด ก็จะขอแสดงโทษกับตนต่อหน้าสงฆ์ สำหรับพระวินัยธรผู้มีเล่ห์เท่ นี่เป็นพระที่ไม่ดีนักบวชที่ไม่ดี จึงกล่าวว่าผู้มีอายุ ก็ถ้าว่าการกระทำอย่างนั้นคือที่ท่านเอาน้ำทิ้งไว้ในนั้นส่วนหนึ่ง คือชำระไม่หมดแล้วก็ค้างไว้ ถ้าทำไปเพราะไม่มีเจตนา คือหมายความว่าในบาลีที่บอกถ้าไม่มีสติ หมายความนึกว่าไม่มีเจตนาจะทิ้งไว้แบบนั้นเป็นการหลงลืมก็ถือว่าไม่เป็นอาบัติ เมื่อฟังถ้อยคำของบุคคลทั้งสองพูดกันและพระสงฆ์องค์พูดกันในการก่อนไว้ ในการฟังอย่างนี้เป็นเพื่อการศึกษา ไม่ใช่ฟังกันเพื่อเล่นส่งเดชฟังแล้วก็จำจำแล้วก็คิดคิดแล้วก็ปฏิบัติ เรามุ่งความดีกัน